สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวและเปิดให้ดูสำหรับ store ไทยบน eShop นะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ Nintendo เนี่ยเขาเปิดร้านค้าบน eShop ของ store ไทยไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะพูดง่ายๆเลยก็คือจากเมื่อก่อนที่เราซื้อเกมฝั่งอเมริกาเนี่ยเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้นะครับเราสามารถซื้อเป็นแบบค่าเงิน THB หรือว่าไทยบาทได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะท่านผู้ชมนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อดีของการซื้อแบบนี้คือ 1 เราจะได้ราคาที่ถูกลงนะครับ วงเล็บเฉพาะบางเกมนะ แล้วก็อย่างที่2นะครับเกมที่ถูก list party เป็นแบบเกมภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะเข้ามานะครับ ก็จะถูกนำมาลงบน store ไทยนะครับท่านผู้ชม ก็มันจะขึ้นเลยนะครับ บอกว่าเอ้ยเกมนี้มีภาษาไทยนะอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับตัดผ่านบัตรเครดิตเดบิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการชำระอย่างเช่น True Money หรือว่าอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มในอนาคตก็เป็นได้นะท่านผู้ชมนะนี่ก็คือข้อดี 3 อย่างหลักๆนะส่วนข้อเสียก็มีนะครับ ก็อย่างที่ผมมาอ่านมาแล้วนะครับมีคนทดลองดูแล้วก็การย้าย store ไปซื้อต่างประเทศเนี่ยตอนนี้จะย้ายไม่ได้แล้วนะคือหมายถึงว่าย้ายไป store นอกอ่ะย้ายได้แต่ว่าบัตรเครดิตมันจะไม่ถูกตัดผ่านบัตรนะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการซื้ออยู่นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ขอไม่บอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นนะแต่มันมีแน่นอนนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมเคยซื้อเกมจีนมันก็จะมีพวกแบบเติมรับเติมเกมจีนอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟมันก็ยังไม่มีเซิร์ฟภาษาไทยเข้ามานะท่านผู้ชมนะไม่เซิร์ฟภาษาไทยหมายถึงว่าเซิร์ฟสิงคโปร์เข้ามานะครับตอนนี้ยังไม่มีมานะท่านผู้ชมนะมันก็ยังเป็นในส่วนของอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น แล้วก็ฮ่องกงไต้หวันเกาหลีมีแค่นั้นเนี่ยท่านผู้ชมนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักๆ มันก็ยังไม่ได้มาเข้าตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะท่านผู้ชมนะถ้ามันมาเพิ่มสิงคโปร์หรือไทยแลนด์เนี่ยมันก็จะทำให้แบบเราเล่นเกมออนไลน์มันก็จะ ping ต่ำลงนะอันนี้ยังไม่มีมานะครับท่านผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมา preview ให้ดูกันก่อนว่า วิธีการย้าย store นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะหมายถึงว่าข้างในเนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างตอนนี้นะเกมอาจจะยังเข้าไม่ครบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคไปกันเลย เอาล่ะท่านผู้ชมนะทีนี้เราจะ ทำการเข้าไปที่ Nintendo eShop กันก่อนนะNintendo Account ของเรานะครับย้ายโซนกลับมาก่อนนะสำหรับใครที่อยู่โซน เซิร์ฟนอก store นอกนะท่านผู้ชมนะ ก็แนะนำว่าให้ย้ายกลับมาก่อนนะวิธีการง่ายๆนะครับ ไปที่Google Chrome ของเรานะครับแล้วกดค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Nintendo พิมพ์คำว่า Nintendo นะครับ Account นะเว้นวรรค Account นี่มันก็จะขึ้นมานะครับ Nintendo Account Login นะครับกดเข้าไปได้เลยปึ๊บนะฮะ แล้วก็เลือกในส่วนของ บรรทัดแรกนะท่านผู้ชมนะนี่บรรทัดแรกก็ได้หรืออัน2ก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะของผมจะเลือกบรรทัดแรกนะท่านผู้ชมกดเข้าไปนี่นะครับจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะให้เราทำการล็อกอินเข้ารหัสNintendo eShop ของเรานะใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครกันก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะมีให้เลือกสมัครอยู่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ create ตรงนี้นะครับ นี่ create ลงมาตรงนี้ create Nintendo Switch Account ถ้ายังไม่ได้สมัครไปสมัครก่อนนะพี่ก็จะล็อกอินเข้าไปพี่สมัครแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่กด sign in ได้เลยนะครับสีแดง จากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็ไปดูในส่วนของ user information นะครับท่านผู้ชมนี่กดตรงนี้นะครับกดติ๊กบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ edit information ตรงนี้นะครับ นี่เราก็มาเลือกนะครับประเทศนะให้เป็นประเทศไทยนะตรงนี้นะครับเลือกให้เป็นประเทศไทยตรงนี้ไว้อย่างนี้พอเลือกเป็นประเทศไทยเสร็จปุ๊บมันก็จะเลือกโซน อันนี้ให้เองนะครับจากนั้นเรากด save change ได้เลยนะครับปกติได้เลย ปึ๊บนี่แค่นั้นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้เราก็มาที่เครื่อง Nintendo Switch ของเรานั่นเองนะครับของพี่มันเป็น Nintendo Switch 2 เนาะท่านผู้ชมใครมี Nintendo Switch 1 ก็เข้ามาให้เรียบร้อยได้เลยนะท่านผู้ชมนะเมื่อเข้ามาแล้วก็ไปดูในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ Nintendo eShop ตรงนี้นะกดเข้าไป ปึ๊บขออนุญาตหงายอย่างนี้มันจะได้อันนี้หน่อยแล้วก็เลือก Account ของเรา นี่ดูนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูม ให้ดูใกล้ๆ ก็ดูนะท่านผู้ชมนี่มันก็จะมีเป็น THB แล้วจากปกติเราต้องไปนั่งแปลงนะเป็นแบบ ค่าเงินดอลลาร์ซึ่งมันผันผวนนะท่านผู้ชมนะมันผันผวน บางทีมันก็แพงไปเลยนะครับค่าเงินแข็งค่าค่าเงินอ่อนค่าบางทีก็แพงบางทีก็ถูกนะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้มันเราไม่ต้องไปคำนวณแล้วเราซื้อได้เลยผ่าน store นี้เลยมันจะมีเกมพวกเป็นภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมทีนี้เกมมันยังถูก list เข้ามาไม่เยอะก็หลักๆก็มีประมาณ50เกมอยู่นะครับปกติมันมีเป็นหมื่นนะถ้าเป็น store อเมริกาเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแหละท่านผู้ชม นะก็ให้ดูก่อนนะครับนี่มันก็จะมีหลายเกมนะหลักๆที่ถูกลงเลยนะมันคือแพ็คอัปเกรดนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแพ็คอัปเกรด นี่แพ็คที่มันเป็นอัปเกรด ดูนะนี่แพ็คอัปเกรดนะครับ ปกติเซลดาตัวนี้มัน200มันเท่าไหร่นะ10 ดอลลาร์นะก็จะอยู่ประมาณ300หน่อยๆประมาณนั้นนะโดยประมาณนะครับ แต่ตัวนี้ถูกลงนะครับเหลือแค่240นะเห็นไหมถูกลงประมาณ70ถึง100 บาทนะผมคิดว่านะครับ70ถึง100 บาทนะครับ ถูกลงนี่ไหมใครบอกว่าเอ้ยย้าย store แล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนี่มันถูกลงนะท่านผู้ชม แล้วก็หลายๆเกมอย่างเกมนี้นะครับ59 ดอลลาร์ใช่ไหม59.99 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 1,800 1,900 นะท่านผู้ชมนะแต่อันนี้เนี่ย พอมันเป็น store ไทยเนี่ยมันเหลือประมาณ 1,700 ถ้วนนะผมก็ถือว่าเฮ้ยใช้ได้คนดูราคาโอเคเลยนะฮะนี่แล้วก็ไอเกมนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่นะ 49.99 ดอลนะตัวนี้มันก็ถูกลงนะครับ 1,500 เดี๋ยวผมมาคำนวณดูนะครับคำนวณในโทรศัพท์มือถือแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาต นี่เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนี่อันนี้30กว่าบาทนะสมมติว่า49ดอลลาร์นะครับ 49.99 นะครับปึ๊บเป็นเท่าไหร่ 1,600 1,600 อันนี้ 1,590 ต่างกันประมาณ20บาท30บาทนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม ดูนะไอตัวนี้แพ็คตัวเนี้ยเซลด้าเนี่ย10ดอลลาร์นะท่านผู้ชมนะเซลด้า10ดอลลาร์ปึ๊บตอนนี้บาทดอลลาร์ละ32บาทนะครับ10ปึ๊บ นี่ถูกต่างกันนะครับเกือบ100บาทนะ80บาท70บาทประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมเห็นไหมถูกลงเยอะเลยนะฮะเอ้ยคนดูเอาเรื่องนะครับพอเป็น store ไทยถูกลงนะเนี่ยมีหลายเกมที่ถูกลงเยอะมากเลยนะครับStreet Fighter ไอตัวนี้อุ้ยทำไมมันราคาแค่1,000นะ Cyberpunk ยังไม่เข้าใช่ไหมคนดู ถ้าเป็น store ไทยมันยังไม่มานะ ต้องรอนะผมพิมพ์ค้นหาก่อน Cyberpunk นี่ไง ต้องรอนะครับต้องรอคนดู จริงด้วยต้องรอนะครับบางเกมมันยังไม่ได้เข้ามานะเกมยังเข้าไม่หมดนะครับต้องรอหน่อย แต่เกมถูกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับมีเกมถูกกว่าเดิมเยอะเลยนี่ เนี่ย เป็นของพวก Nintendo Switch 1ครับพวกนี้ก็จะเป็นเซลล์ก็จะเป็นแบบพวกลดราคานะของลดราคา นี่มีเต็มเลยของลดราคาโอ้โห เอาเรื่อง โอ้มีหลายเกมเนี่ยเกมที่แบบ for Nintendo Switch 2มันจะขีดไปเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้1,000ลด 40% นี่ Contra เข้าท่าไว้คนดูสำหรับใครที่สนใจก็แนะนำว่าไปย้าย store กันก่อนได้นะท่านผู้ชมนะนี่ในคลิปพี่ก็ทำ preview มาให้ดูแล้วว่ามันถูกลงยังไงนี่บางเกมก็ถูกลงอันนี้มันเป็นพวกเกมลดราคาอยู่แล้วนะครับมันจะถูกลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ นี่ นะครับ แต่เกมมันยังมาไม่ครบนะผมพูดเลยเกมยังมาไม่ครบนะครับเกมมาประมาณ50อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันจะอัปเดตเพิ่มอยู่แล้วนะคนดูไม่ต้องห่วง นี่โอ้ Dragon's Dogma เรามีแล้ว โอ้มีเกมถูกเยอะอยู่นะเนี่ย มีเกมถูกเยอะอยู่คนดูเนี่ยถูกลงกว่าเดิมเยอะแยะเลยนะครับ แจ๋วโคตรแจ๋ว นี่กันดงกันดั้มนะครับ อันนี้เกมยังมาไม่ครบนะประมาณนี้เลยนะคนดู ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch ที่เปิดเป็น eShop Store ไทยนะ ก็ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยเกมมันยังเข้าไม่ครบนะต้องรอสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆ list เกมเข้ามาเพิ่มนะครับเพิ่มเกมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมหลักๆก็จะมีเกมที่ออกใหม่ฝั่งอเมริกาฝั่งออสเตรเลียฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะยังมาไม่ครบนะเพราะฉะนั้นเราต้องรอหน่อยนะครับซึ่งเกมมันมีเยอะมากนะต้องค่อยๆให้ ค่อยให้เวลาเขานะครับในการที่จะเอาเกมเข้ามาในระบบนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับ Nintendo Switch ในยุคใหม่นี้นะครับในปี 2025 นะฮะก็หวังว่าเขาจะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะแต่ผมขออย่างหนึ่งคือ บางเกมที่เป็น Triple A ถ้าเสียบเข้า dock อะให้มัน run ได้ 60 เฟรมได้ไหมนะท่านผู้ชมนะอยากฝากถึง Nintendo ด้วยนะครับ ถ้าจะให้แบบว่า handheld 30 เฟรมผมไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเสียบเข้า dock หรือว่าเสียบสายชาร์จเล่นนะให้มันได้ 60 เฟรมอ่ะผมจะโอเคมากๆนะสำหรับบางเกมเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวเครื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะฮะกดเข้าไปได้เลยนะครับราคาประมาณ 17,900 บาทนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะ สำหรับวันนี้พี่โค้ชตุกรขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าหวานเจี๊ยบมูฮ่าฮ่า